ธนบัตรแบบ 11 ชนิดราคา 500 บาทรัชกาลที่ 9 ปีพ.ศ 2518 บางช่องต่างๆนานาเขารับซื้อราคาใบละ 280,000 บาทจริงไหมนะครับผมทุกคนตามมือใหม่ขายเหรียญ channel ไปหาความจริงกันนะฮะไปกันเลยครับไป ก่อนหนึ่งก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มือใหม่ขายเหรียญ channel และนิดบันเทิงจิต channel 23 channel อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ มือใหม่ขายเหรียญ channel กับนิดบันเทิงจิต channel ด้วยนะครับผมฝากด้วยนะครับสำหรับช่องเล็กช่องนี้นะฮะถ้าได้ประโยชน์นะครับผม อย่าลืม Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะขอบคุณครับ โอเคนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเข้าเรื่องกันเลยนะครับไปกันเลยครับไป วันนี้มือใหม่ขายเหรียญ channel จะมารีวิวนะครับผม ธนบัตรแบบ 11 นะฮะชนิดราคา 500 บาทนะครับผม มีราคาใบละผมเห็นตาม YouTube ตามเพจนะครับผม 20,000 บ้าง 40,000 บ้าง 50,000 บ้าง 100,000 บาทบ้างบางคนก็ล่อเป็นแสนด้วยนะครับจริงไหมตามมือใหม่ขายเหรียญ channel ไปหาความจริงกันนะครับไปกันเลยครับไป โอเคนะครับผม FC ทุกคนนะครับก็ผมก็อาจจะรีวิวติดๆขัดๆนะครับผมเป็นหวัดนะฮะผมไปทำอีกช่องหนึ่งไว้นะครับผมก็ยังไม่ได้นอนเลยนะผมง่วงนอนอยู่ก็อาจจะพูดติดๆขัดๆนะฮะแล้วไม่ได้ถ่ายคลิปมา 4-5 วันแล้วเหมือนเป็นมือใหม่เลยนะครับผม เหมือนแบบยังไงพอไม่ได้พูด 4-5 วันปุ๊บเริ่มพูดไม่เป็นแล้วนะฮะโอเคนะครับ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ EP นี้นะฮะผมจะมาพูดถึงธนบัตรแบบ 11 นะครับชนิดราคา 500 บาทนะครับผม รัชกาลที่ 9 นะฮะราคาใบละหลักหมื่นหลักแสนจริงไหมนะครับไปหาความจริงกันนะฮะไปกันเลยครับไป จะมาพูดถึง ธนบัตรแบบ 11 นะฮะชนิดราคา 500 บาทรัชกาลที่ 9 นะฮะ เริ่มประกาศออกใช้นะครับผมครั้งแรกนะฮะวันที่ 18 นะครับผมกรกฎาคมนะฮะปีพ.ศ 2518 นะฮะ ขนาดธนบัตรนะครับผมขนาดธนบัตรกว้างนะครับผม 8.2 เซนนะฮะยาวนะครับสำหรับความยาวของมันก็ 16.0 เซนนะครับผม และราคาหลักแสนจริงไหมครับมันไม่จริงหรอกครับทุกคน ถ้าหลักหมื่นหลักแสนนะต้องมีคำว่าตัวอย่างมันไม่ใช่ทุกอย่างนะครับถามว่ามีราคาหลักหมื่นหลักแสนมีไหมแบงค์500 บาทแบงค์อะไรก็แล้วแต่นะครับผมทั้งแบงค์ทั้งเหรียญนะฮะ เหรียญ5 บาท 10 บาทก็แล้วแต่นะครับผม ถามว่ามีราคาหลักหมื่นหลักแสนมีไหมมีนะครับแต่ไม่ใช่ทุกอย่างนะฮะ ก็เอาเป็นว่าแบงค์500 บาทใบนี้นะครับผม ราคาก็หลักร้อยอยู่ดีนะครับผมไม่เกิน600 บาทแค่นั้นเองนะฮะถ้า UNC ไม่ผ่านการใช้นะฮะ ก็เอาเป็นว่าหลักร้อยแค่นั้นเองครับผมไม่กล้าการันตีนะครับผมเพราะว่าสำหรับราคาของแบงค์100บ้าง500บ้างอะไรก็แล้วแต่นะครับผมจะไม่มีข้อมูลนะฮะ ผมจะมีข้อมูลแต่ไอ้พวกเหรียญนะฮะโอเคนะครับขออภัยด้วยนะครับผม FC ทุกคนนะครับก็เอาเป็นว่า ก็จะเป็นธนบัตรแบบ11นะครับผมชนิดราคา500บาทนะครับเริ่มออกใช้วันที่18นะครับผมกรกฎาคมนะฮะพ.ศ. 2518นะครับขนาดธนบัตรกว้าง 8.2 เซนนะครับยาว 16.0 เซนนะครับผมและราคา UNC ก็ราคาหลักร้อยนะฮะโอเคนะครับ ก็ถ้าหากผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ก็อันไหนที่ว่าผมพูดไม่ถูกต้องก็ใครที่รู้มากกว่าผมก็ มาสอนกันได้ไม่ใช่ปัญหานะผมก็ไม่ได้รู้ทุกอย่างนะฮะบางอย่างผมก็ไม่ได้รู้นะฮะบางอย่างผมก็รู้นะครับผม ก็ช่องนี้ก็สไตล์นี้นะครับผมใครที่เป็นมือใหม่เหมือนผมเราก็จะเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับไอ้พวกปั่นทั้งหลายนะชอบซื้อกันนะใช่ไหมฮะ โอเคนะครับผม ก็ย้ำทุกคลิปนะฮะช่องผมรีวิวเหรียญขายเหรียญแค่นั้นเองนะครับผม ก็ รีวิวเหรียญหาความจริงแล้วก็เหรียญผลิตเท่าไหร่พศอะไรราคาเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ไอ้พวกปั่นทั้งหลายมันซื้อจริงไม่จริงแค่นั้นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นทุกคนอย่าไปดูแค่ปกคลิปนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปสับสนนะครับผมโอเคนะครับประมาณนี้นะครับ อันไหนผมพูดไม่ถูกต้องก็ต้องขออภัยจริงๆนะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูความสวยงามของแบงค์500 บาทกันต่อเลยนะครับไป
Make me feel free. I wanna believe in you, believe in you. Oh, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know. I just gotta know. Oh baby, I just gotta know, gotta know. Oh, I just gotta know, will you be here forever? I gotta know, and if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know. I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, Gotta know.
โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็อันไหนที่ผมพูดผิดพลาดไปตกหล่นไปหรือผมพูดไม่ดีก็ต้องขอกราบอภัยไว้ด้วยนะครับผม ก็ช่องผมก็สไตล์อย่างนี้อยู่แล้วนะครับผมก็สไตล์นี้นะครับผมก็ชอบพูดแบบอย่างนี้อยู่แล้วนะครับผม คือต่อให้ผมไม่ได้ทำคลิปผมก็พูดอย่างนี้อยู่แล้วนะครับเผลอๆไปอาจจะหนักกว่านี้ด้วยซ้ำนะฮะ คือเขาเรียกว่าคนปากร้ายใจดีนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับก็ถ้าใครที่ไม่ชอบผมก็ไม่ว่ากันนะครับผมเลื่อนผ่านไปดูช่องอื่นนะครับ เพราะ บางคนเขาก็บอกว่าซื้อไม่จริงพูดทำไมโอ้บางคนก็เม้นเข้ามาด่าคุณจะด่าจริงๆผมขี้เกียจแบบ คือกระเช้าผมไม่อยากเอานะครับผมเพราะฉะนั้นนะฮะผมขี้เกียจตอบนะครับต่อล้อต่อเถียงนะครับผม เพราะฉะนั้นคุณก็ดูอย่าไปมองแค่ปกคลิปสิคุณก็เข้ามาดู ผมถ่ายคลิปประมาณแค่6 นาทีเอง ก็อาจจะรีวิวก่อนแล้วก็มาบอกราคาผมไม่ได้ล่ำลีล่ำไรเหมือนช่องอื่นนะครับ ช่องอื่นเขาเล่นแบบคลิปหนึ่ง10 นาทีนะฮะ20 นาทีนะครับผมก็ช่องผมแค่5-6 นาทีนะฮะประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ชอบคุณก็เลื่อนผ่านนะครับไม่ต้องคอมเมนต์แบบกวนตีนนะครับผมคอมเมนต์แบบกวนตีนนั่นทุกวันเลยนะครับผมไม่อยากอ่านนะเพราะฉะนั้นนะฮะ โอเคนะครับก็ อันนี้คือผมไม่ได้ว่า FC นะครับผมถ้า FC ของผมก็ขอบคุณมากเลยนะครับผม FC ทุกคนนะฮะที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับผมเข้ามาให้กำลังใจเข้ามา Subscribe นะครับผมขอบคุณมากเลยนะฮะ ก็ FC ก็รู้อยู่นะครับช่องผมก็สไตล์นี้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับผมโอเคนะตรงๆนะครับผมชอบก็ดูไม่ชอบก็ไม่ต้องดูนะฮะ พูดแบบบ้าๆนะครับผมไม่จำเป็นต้องแบบ พี่ครับผมครับแบบนู้นครับแบบนี้ครับผมไม่ชอบนะฮะ คือใช่ไหมฮะผมไม่ชอบประหลอกคนดูนะครับผม ขณะผมคุยอย่างนี้บางคนก็คิดว่าผมพูดจาไม่ดีไม่ใช่ผมพูดจาไม่ดีนะครับผมเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับถ้าไม่ชอบก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ก็อันไหนตกหล่นไปก็มาแลกเปลี่ยนความรู้ก็ใต้คอมเมนต์นะครับผม และ ถ้าใครอยาก Subscribe ก็จะมี 2-3 Channel นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับก็จะมีนิดซอนเตส Channel นะครับผมแล้วก็นิดบันเทิงจิต Channel นะฮะแล้วก็จะมีมือใหม่ขายเหรียญ Channel นะครับแล้วก็จะมี TikTok นะครับผม มือใหม่ขายเหรียญนะฮะแล้วก็มี Facebook Fanpage นะครับผมแล้วก็จะมี Facebook อีกนะครับมีประมาณ 5-6 ช่องนะฮะอย่าลืม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะฮะลาไปก่อนนะครับผมอ๋อทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะฮะคลิปหน้าค่อยช่างมันเถอะทุกคนเดี๋ยววันหลังค่อยว่ากันใหม่นะฮะก็ ใครที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมก็ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะฮะและอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับขอบคุณครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ วันนี้ก็อาจจะพูดเร็วๆหน่อยนะครับเพราะว่าคนมันเยอะนะฮะเดี๋ยวมันแข่งกันนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าก็เจอกันใหม่นะฮะอย่าลืม Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะลาไปก่อนสวัสดีครับไปแล้วครับไป